สวัสดีค่ะ ดรปิ่นค่ะ วันนี้นะคะ ปิ่นจะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ๆ ที่มาจากธรรมชาติให้ทุกๆคนได้รู้จักกันค่ะ หลายๆคนนะคะ คงจะรู้จักกับแคลเซียมนะคะ เพราะว่ามีการใช้มาอย่างยาวนานหลายสิบปีแล้วนะคะ แต่ทุกคนทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วแคลเซียมเนี่ยก็อยู่ในพืชผักธรรมชาติของเราค่ะ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือสาหร่ายนั่นเองค่ะสำหรับ JoyFu เนี่ยนะคะ มีส่วนผสมของสาหร่ายจากทะเลน้ำลึกค่ะ ประเทศไอร์แลนด์ค่ะทำให้แคลเซียมเนี่ยนะคะ มีความบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ มีงานวิจัยในมนุษย์ด้วยค่ะ เขาบอกว่าสามารถรับประทานได้อย่างยาวนานและก็ค่อนข้างปลอดภัยเลยทีเดียวค่ะ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ นั่นก็คือสารสกัดจากซีบัคธอร์นค่ะ สารสกัดจากซีบัคธอร์นเนี่ยนะคะนำเข้ามาจากประเทศทิเบตเลยค่ะ เพราะว่าเป็นซีบัคธอร์นที่มีความบริสุทธิ์มากๆค่ะ ซีบัคธอร์นนะคะ อุดมไปด้วยโอเมก้าเจ็ดค่ะ ซึ่งเจ้าตัวโอเมก้าเจ็ดเนี่ยนะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการผลิตคอลลาเจนได้อีกด้วยค่ะ นอกเหนือจากสองตัวนี้นะคะ ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอีกสามตัวด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสารสกัดจากแครนเบอรี่ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวแครนเบอรี่เนี่ยนะคะ มีงานวิจัยที่บอกว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากนะคะ และก็ยังมีงานวิจัยที่บอกว่าสามารถช่วยลดอาการอักเสบได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสารสกัดจากตัวนี้ค่ะขมิ้นชันค่ะ ซึ่งมีสารเคอร์คูมินอยด์นะคะ ที่มีผลในเรื่องของการช่วยลดอาการอักเสบ และก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะที่น่าสนใจมากๆค่ะ ก็คือวิตามินดีค่ะ ซึ่งไม่ใช่วิตามินดีที่มาจากการสังเคราะห์นะคะ เป็นวิตามินดีที่สกัดมาจากเห็ดแชมปิญองค่ะ แน่นอนค่ะ วิตามินดีนะคะ ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้ทำงานได้ตามปกติค่ะ และที่สำคัญนะคะยังมีส่วนช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมแคลเซียมได้อีกด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะ ของสารสกัดทั้งหมดที่อยู่ใน JoyFu ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้ชีวิตแบบจอยๆกับ JoyFu ได้เลยค่ะ